สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ท่านนักสะสมทั้งเก่าและใหม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยทัศน์ภวภูตานนท์ Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาเจาะลึกว่า เหตุใดเหรียญ ห้า บาทเรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงมีราคาสูงถึงหลักแสนบาทนะครับ ก่อนเข้าไปรับฟังเนื้อหาในคลิป ขอให้ทุกท่านกดคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปของผมในครั้งถัดไปได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ขณะนั้นมีท่านสมหมายนะครับ ฮุนตระกูล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้น ท่านกล่าวว่าเหรียญ ห้า บาท เรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย ได้มีการผลิตออกมาจริง และสาเหตุที่มีการผลิตเหรียญ ห้า บาทเล็กเนี่ย ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิตนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญ ห้า บาทเดิมนะครับ ที่เราเคยใช้เนี่ย มีลักษณะเป็นเหรียญ ห้า บาทขนาดใหญ่ ซึ่ง ท่านที่มีอายุประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไป ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ปีก็คงจะเคยเห็นและก็เคยผ่านการใช้เหรียญ ห้า บาทขนาดใหญ่หมุนเวียนในระบบหรือซื้อขายกันมาแล้วนะครับ โดยเหรียญ ห้า บาทขนาดใหญ่ที่เป็นครุฑตรงและก็ครุฑเฉียงเนี้ยก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า ถึง สามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบสอง กรัม แต่เมื่อ มีการผลิตเหรียญ ห้า บาทเรือสุพรรณหงส์ออกมา ขนาดจึงเล็กลงเหลือเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร และก็หนักแค่ เจ็ดจุดห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ถึงแม้เหรียญตัวอย่างคือเหรียญ ห้า บาทเรือหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย จะเป็นเหรียญตัวอย่างที่มีการเล็ดลอดหรือหลุดออกมาหมุนเวียนใช้ในระบบก็จริง แต่ร้านรับซื้อที่ประกาศรับซื้อ หลักแสนบาทหรือหลายแสนบาท ก็ยังไม่พบว่ามีคนไหนหรือว่านักสะสมท่านใด นำมาขายให้กับร้านพวกนี้เลยนะครับ จึงถือได้ว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นหนึ่งเหรียญในตำนานนะครับ ที่มีข่าวว่ามีอยู่จริง แต่ยังไม่เห็นเหรียญจริงเลยนะครับ และเท่าที่เราเห็นในระบบหมุนเวียนก็มีเพียงแค่ สอง ปีพศเท่านั้นคือเหรียญ ห้า บาท เรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้น นะครับผม ซึ่ง สอง พศนี้มีการผลิตรวมกันมากถึง สี่สิบสี่ ล้านเหรียญ โดยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีการผลิต สี่สิบเอ็ด ล้านห้าแสนเหรียญ โดยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการผลิต สองล้านสี่แสนเหรียญ ดังนั้นนะครับ เหรียญ ห้า บาท เรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้า 2529 จึงเป็นเหรียญในระดับตำนานนะครับ หรือเหรียญตัวอย่างที่แม้จะมีข่าวว่ามีการหมุนเวียนหลุดออกมา และก็มีบางคนที่เห็นแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้ปรากฏว่าเหรียญแท้จริง เหรียญจริงๆนั้นมีลักษณะหรือรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไงนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย และก็กดแชร์เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านอื่น และก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปของผมในคราวถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมเนื้อหา ขอบคุณครับ